เราอยู่กันด้านหน้าโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับ
หน้าโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับ คนเนืองแน่นเลยครับ ดูภาพบรรยากาศผู้คนที่มารอนะครับอยู่หน้าโรงพยาบาลมหาสารคามครับตอนนี้
สะพานลอยยังไม่ขึ้นนะครับ
จับแพ็กน้ำไว้จับแพ็กน้ำจับแพ็กน้ำ
จับน้ำด้วยครับจับน้ำครับจับน้ำ
จับน้ำถวาย
หน้าโรงพยาบาลมหาสารคามคนเยอะมากเลยครับ
น้ำก็มีน้ำจับน้ำไว้เลยครับจับน้ำยกน้ำไว้นะครับ
นะครับเพื่อที่จะชื่นชมบารมี
สาธุบุญนะครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุนะครับ
นะครับจนถึงตอนนี้แล้วก็เป็น
เปิดหน้าหน่อยนะครับไม่บีบนะครับเปิดหน้านะครับ
มาดู ญาติธรรมนะฮะพุทธศาสนิกชนนะฮะต่างเลื่อมใสนะฮะแล้วก็ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นครับ
เอาผ้าที่หัวออกหน่อยครับ
น่าประทับใจมากๆครับคุณผู้ชม
ผ้าออกให้เด็กหน่อยครับผ้าออกให้เด็กหน่อยครับผ้าเปิดผ้า
ก่อนครับ
นั่งตรงๆครับไม่จับนะครับนั่งตรงๆไม่จับนะครับ นั่งตัวตรงๆครับ ตอนนี้เราอยู่กันด้านหน้าโรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุบุญนะครับสาธุ
เปิดช่องว่างหน่อยช่องว่างช่องว่างช่องว่างเปิดหน่อย ป๋าเปิดหน่อยครับป๋า
ก็
เปิดหน่อยครับไปถอยไปถอยไปถอยไปเปิดช่องว่างครับ
กับชาวมหาสารคามทุกคนเลยนะครับ
เปิดข้างนะครับเปิดนะครับเปิดข้างนิดนึงนะครับ
นี่ท่านใดที่ว่างนะครับชาวสารคามชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาร่วมทำวัดเย็นกับหลวงตาได้นะครับ
วางลงครับคุณหมอวางลง
เรียนบริการเลยนะครับ
วางลงครับ
อีกประมาณ ไม่ถึง1 กิโลนะครับจะถึงโรง เรียนบริการแล้วนะครับที่หน้าโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับ
คนนี้ท้องด้วยนะครับด้านหลังนะครับเจ้าหน้าที่ ยกไว้ครับยกไว้
คนเยอะมากครับบรรยากาศหน้าโรงพยาบาลมหาสารคาม
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ก่อนตังใส่เป๋าไว้ครับไม่ใส่มือ วางไว้กับวางไว้ข้างล่างก่อนก็ได้นะครับวางไว้ก่อนไม่อยู่ในมือนะครับตังออกจากมือก่อน สาธุครับสาธุ ท้องไหมครับ เอาออกแล้วครับเอาตังออกฝาเดินเลย
ตังไม่ถือไม่ถวาย
ถ้ามีปัจจัยนะครับถ้ามีปัจจัยนะครับ ถ้ามีปัจจัย
สวยงามครับถ้ามาดันกันอยู่ก็จะไม่สวยงามนะครับ มาดันอยู่ไม่สวยงามนะ
ในการโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับอยากได้ภาพที่โรงพยาบาลนะครับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับได้ภาพ ขอกราบนะครับ หลวงตาก็ ขอให้ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาสารคามด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงพยาบาลมหาสารคาม
เอาน้ำมาลงแล้วครับเอาน้ำมาลงเยอะพอสมควรครับ
เอามา6 ล้อหนึ่งแล้วครับหลวงตา
แล้วก็มีปิกอัพอีก 4-5 คันปิกอัพครับเอามาลงให้แล้วนะครับ
ตาบ้านหลวงตาเอาน้ำ
ที่โรงพยาบาล
มาถวายด้วย
ใช่ครับ
เอาน้ำมามอบให้โรงพยาบาลเอาน้ำมามอบให้โรงพยาบาลด้วยนะครับ
น้ำใครครับจับเลยครับ
ถวายครับจับน้ำถวาย
เอาหมวกออกครับพยาบาล
พยาบาลถอดหมวกครับ
พยาบาลเอาหมวกออกก่อน
ถอดหมวกก่อนครับถอดหมวกก่อนครับผมถอดหมวกก่อนครับ
ผมบอกแล้วอย่างนี้ต้องเป็น4 ชั้นนะท่านผู้ชม4 ชั้นจริงๆด้วยต้องเป็น4 ชั้น จับให้น้ำนะจับไว้จับไว้จับไว้ข้างนึง
ท่านเคาะให้ยังท่านเคาะหรือยัง
ขอแล้วครับขอแล้ว
อ๋อสาธุครับ
ขอแล้วขอพวงมาลัยคืน ถอดหมวกนะครับถอดหมวกถ้าไม่ถอดหลวงตาไม่เคาะให้นะครับถอดหมวกนะครับ
ท่านไม่ถอดท่านไม่ถอดบอกแล้วท่านไม่ถอดท่านไม่ถอดไม่เป็นไรท่านไม่ถอด ท่านไม่ถอดไม่เป็นไรนะท่านไม่ถอด
ไม่ถอดครับไม่ถอด
ไหนบอกไม่ถอด
ถอดหมวกครับพี่ถอดหมวกพยาบาลถอดหมวกกันครับถอดตัวเลยครับ
สาธุสาธุครับ มาจากไหนเนี่ย มาดักขวางท่านนะ
หลบเร็วครับหลบ
อย่าจอหน้าหลวงตาเด้อโทรศัพท์นะครับอย่าจอหน้าหลวงตาเด้อ สี่แถวสี่ชั้นห้าชั้นนะครับขณะนี้1 2 3 4 5ชั้นครับท่านผู้ชม5ชั้นนะครับ แพ็คน้ำแพ็คน้ำแพ็คน้ำ
ยืดตัวตรงไม่ต้องก้มหัว
ด้านหลังนะครับกล้องครับกล้องครับ
ถ้าเราก้มต่ำลงตาก็จะก้มด้วยนะครับเรายืดตัวขึ้นเลยเอามือแตะน้ำผู้ใดน้อยอีกแป๊บนึงมือแตะด้วยนะครับข้างล่าง
กล้องด้านหลังลดลงนะครับกล้องด้านหลังนะครับขอความกรุณาครับ
น้ำซ้อนกันไว้แล้วจับไว้นะครับ
พยาบาลถอดหมวกนะครับหลวงตาไม่ถอดหมวกหลวงตาไม่เคาะนะครับ
ยกอธิษฐานรอเลยนะครับผมหลวงตาเดินไปแต่ไม่ทันนะครับยกอธิษฐานรอเลยครับ ยืดตัวตรงนะครับไม่ต้องก้มหัวนะครับผม
หลังยื่นหัวเข้ามานะพี่นะ
นะครับ
ว่าเยอะมากครับเยอะมาก
กล้องด้านหลังนะครับกล้องด้านหลังลดลงนะครับกล้องด้านหลังครับ
ผู้หญิงด้านหลัง พยายามนั่งลงนะครับ
กล้องด้านหลังลดลงนะครับ
ยาวตลอดเส้นทางนะครับโน่นนะครับ จนกว่าจะถึงที่โรงเรียนพดุงนารีนะครับขณะนี้3 ชั้น 4 ชั้น เดาไว้ไม่มีผิดเลย
ที่ตามหาหลวงตา
คาดการณ์ไว้ไม่มีผิดนะครับ พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดมหาสารคาม
สาธุบุญกับทุกๆท่านนะครับ สาธุบุญนะฮะตอนนี้เราอยู่กันด้านหน้าโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับ
เจ้าที่เปิดช่องหลวงตาครับเจ้าที่เปิดช่องหลวงตาด้วยครับ
เตรียมอธิษฐานรอเลยนะครับอธิษฐานรอเลยนะครับผม
จับแพ็กน้ำด้วยลูกจับแพ็กน้ำด้วยครับ
ถวายนะครับยกหลังตรงนะครับไม่ต้องก้มหน้า
จับแพ็กน้ำจับ
จับน้ำด้วยครับ จับน้ำไว้นะครับ
ตรงไม่ต้องก้มหัวนะครับผม
คุณพี่กล้องครับกล้องลดลงครับ
แพ็คเดียวยกได้ยกเลย ยกไหวไหมครับ ยกไหวยกนะครับ ยกไว้ครับ ยกสูงสูงนะครับ ยกสูงสูงของใครครับ ถุงนี้จับด้วยครับ ถุงล่าง ถุงล่างของใครครับ จับด้วยนะครับ
ใครจับได้ถุงล่างอ่ะ
จับไว้ครับ น้ำจับน้ำไว้ด้วยครับ จับน้ำไว้ด้วย
ระวังดอกไม้ร่วงนะครับคุณพี่จับดอกไม้ดีๆนะครับหลวงตา
ที่ผมคุยใช่ไหมดูข้างหน้าดูด่านหน้าใช่ไหม
เดี๋ยวท่านจะเหยียบนะครับ
ถ้าเรามาปิดมันก็ไม่สวยถูกป่ะ
ครับ
มุมกล้องเราพี่หันกล้องมาดูดิ กล้องดูกล้องเรานะกล้องพี่สวยไหม สวยไหมไม่สวยถูกป่ะ
ครับ
กระเป๋า
ถ้าเปิดโลกมันจะสวย
กุญแจวางครับกระเป๋าวางลงวางข้างล่าง
ไม่
พูด
เลย
ก็พูดได้แป๊บเดียว
อย่าวางหลัง
ครับหลวงตาท่านจะไม่ขอกระเป๋าสตางค์นะครับ
โดยมาก พูดแล้วเดี๋ยวก็ดราม่ากันอีก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอากระเป๋าลงออกเอาลง
ครับ
อย่างนั้นเลย
ครับ
ตาไม่รับปัจจัย
ครับ
เอากระเป๋าตังค์เอา แบงค์เอาอะไรที่มาตั้งอยู่ก็คือพี่ๆที่คอยดูแลรถ
ครับคุณพี่ด้านหลังรถโทรศัพท์ลงหน่อยนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
อ๋อ นี่อะไรครับ เป็นไรครับ ครับ
กระเป๋าสตางค์กุญแจรถปัจจัยไม่รับนะครับ
ครับผม ครับ
หมวกครับหมวก
หมวก โอเค อย่างนั้นอย่างนั้นนะครับ
เปิดครับ เปิดหน้าหน่อยนะครับ เปิดด้านข้างให้หน่อยนะครับ เปิดออกข้างให้หน่อยนะครับ เปิดข้างให้หน่อยนะครับ จับน้ำครับ จับน้ำน้ำจับครับจับน้ำนั่นแหละครับ
จับแพ็คน้ำไว้
สาธุครับ สาธุ
ยกขึ้นนะครับด้านหน้าเดี๋ยวยก
ยกไหวยกนะครับ คนท้องตรงนี้หนึ่งคนนะครับ คนท้องนะครับ จับครับ จับน้ำก่อนครับ คนท้องนะครับ
สาธุสาธุ
ระวังนะพี่ระวังโทรศัพท์นะครับหลวงตาจะเดินเหยียบนะครับระวังโทรศัพท์ด้วยพี่ ระวังนะครับ
ยกไหวยกไว้เลยนะครับยกไหวยกไว้เลยนะครับ
ด้านหลังรถโทรศัพท์ลงนะครับด้านหลังรถโทรศัพท์ลง สาธุครับสาธุ ถือกวดน้ำขึ้นครับถือกวดน้ำถือกวดน้ำพี่ถือกวดน้ำขึ้นครับ สาธุไปครับไป คุณแม่จับยกขึ้นเลยจับยกขึ้นเลย
ไม่เอานะครับกระเป๋าตังค์ไม่เอานะครับ
คุณแม่ยกขึ้น
ค่อยๆไหลขึ้นมา
จับแพ็คน้ำไว้จับไว้เลยจับไว้เลย ระวังดอกไม้ร่วงด้วยนะครับคุณพี่
จับไว้ครับจับไว้สาธุครับสาธุ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสาธุบุญนะครับ
อันนี้ยกไม่ไหวจับไว้เลยนะครับ
จับไว้ครับจับไว้ครับหลายๆแพ็คจับไว้นะครับ
แพ็คเดียวยกขึ้นได้นะคุณแม่นะยกไหวไหม สาธุ สาธุสาธุ
เมื่อไหร่แล้ว ทุกคน
เปิดครับเปิดข้างครับเปิดข้างเปิดหน้านะครับ
ยกไม่ได้เอาวางไว้พื้นนะครับผม ถ้าใครยกได้ก็
เปิดหน้าครับเปิดหน้า
น้ำ
เปิดหน้าเลยครับเปิดหน้า
ไม่จับหลวงตาไม่ได้รับนะครับผม
เปิดหน้าเยอะๆครับเปิดหน้าเยอะๆเผื่อพี่น้องจะได้ถ่ายรูปเข้ามาได้บ้างนะครับ
ถ้ามีสองแพ็คเอาวางคืนกันนะครับผม
ตัวเล็กจับแพ็คน้ำไว้จับไว้
ยกยาวเลยครับ อนุญาตให้บันทึกภาพได้แต่ว่านั่งนะครับผม ขอความกรุณานั่งนะครับ
ไปเลยครับผมไปเลยครับ อุ้ยน้องยกน้ำขึ้น
บอกช่องนี้ออกหน่อยอะครับเปิดให้หน่อย
ยกน้ำขึ้นเลยครับน้องเนี่ยยกน้ำขึ้นถวายน้ำ
เปิดหน่อยครับเปิดหน่อย
ข้างหลังนั่งนะครับต้องนั่งทุกคนนะครับแต่ว่านั่งมันพอๆกันนะครับผมเกียรติกันเอาเนาะครับ
ไม่รู้จะกี่ 5 ชั้น ที่สัก3 ชั้น อ๋อประมาณสัก400
อ๋อเขาตัดเข้าตรงนี้เลยโรงเรียนมาอยู่ฝั่งนี้ด้วย อ๋อไม่ใช่อยู่ฝั่งนู้นผมเข้าใจอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะครับ
ไปดักหน้าไปดักข้างหน้าไปดักข้างหน้าเลย
อ๋อไอ้หลังคาสีน้ำเงินนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
นะ
อ๋อครับ
อย่าจับหลวงตานะอย่าจับหลวงตาอย่าจับหลวงตา
ถอดหมวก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 
เอาหมวกออกหมวกออกหมวกออกไปรอข้างหน้าเร็วไปรอข้างหน้า
พี่บนมาพี่บนหน้ามาด้านหน้า ถอดหมวกออกครับถอดหมวกออก
ด้านหลังนั่งลงเลยนะครับ อย่าจับหลวงตาอย่าจับหลวงตาอย่ามาโดนอย่าจับนะอย่าจับอย่ามาโดนหลวงตานะครับ ผู้หญิงอย่าโดนหลวงตานะครับผู้ชายอย่าจับนะ
เดี๋ยวจับน้ำขึ้นนะครับเดี๋ยวยกน้ำขึ้นคุณพี่
ยกน้ำนะครับ
ยกน้ำขึ้น
ยกน้ำขึ้นด้วยนะครับเวลาถวายด้วย
คุณยายยกน้ำขึ้นครับ
ยกน้ำถวายด้วยนะครับ
ถวายของถวายเปล่า ถ้าไม่ถวายหลวงตาไม่ป้อนนะครับเก็บไว้เลยหลวงตาถวายอย่างเดียวนะครับเก็บไว้หลวงตาไม่ป้อนนะครูบาอาจารย์ท่านไม่ป้อนนะครับ สาธุสาธุถ้าถวายรับนะครับถ้าไม่ถวายนะครับเอามาท่านเคาะท่านไม่เคาะนะครับ
ถอดหมวกพี่นี่ถอดหมวก
เปิดหน้าไประยะระยะครับระยะระยะนะครับระยะไประยะไปนะครับทิ้งระยะ
เปิดหน้าให้ด้วยนะครับเปิดหน้าด้วย
คนท้องครับหลวงตาคนท้องครับ คนท้องคน
ผู้ใดท้องผู้ใดท้อง
เอ้ยระวังอย่าตัดหน้าหลวงตาเด้อ
ขอน้ำขอนมหน่อยเด้อคนท้องลูกคนท้อง ทางนี้ทางนี้นี่คนอ้วนคนเสื้อขาว
ยกอธิษฐานรอเลยนะครับหลวงตาเดินไปนะครับยกอธิษฐานรอตอนถวายนะครับยื่นตัวโตนะครับยกของเข้าหน้าอกนะครับไม่ต้องก้มหัวเด้อ ถอดหมวกถอดแว่นกันแดด ผมออกมานะครับ ระยะไปทางนั้นไปแบ่งลูกกันนะ ป๋าอันนี้คุณแม่ผมนะเดี๋ยวขอข้อกิน คุณแม่ผมป๋าคุณแม่ผม
สาธุอนุโมทนาบุญครับ
นั่งลงนะครับ นั่งลงครับนั่ง
จับก่อนจับน้ำก่อนจับ
จับน้ำครับ
น้ำก่อน
ยกอธิษฐานรอเลยนะครับยกอธิษฐานรอเลย ตอนถวายนะครับ
หนุ่มยกน้ำขึ้นหนุ่มยกน้ำขึ้น
หัวนะครับของอยู่ระดับหน้าอกนะครับผม โตนะครับไม่ต้องก้มหัวนะครับ
อาจารย์กี่ภาษาอาจารย์
ขวาที่หน่อยครับเปิดทางด้านถนนนะครับผมถ่ายให้นะครับของที่จะถวาย
ไปถามมาแล้วใช่ไหม
นะครับ ฐานนะครับหลวงตาเดินไปไม่ทันนะครับ ได้
8นะ
สาธุ
8ครับ
ยกน้ำครับยกน้ำ
เข้าเลยครับ เข้าเลยเข้าเลย
นั่งลงนะคะ นั่งลงนะคะ
ถ่ายได้ครับถ่ายได้ถ่ายได้ครับถ่ายได้ถ่ายได้
บันทึกภาพได้ให้นั่งอย่างเดียวนะครับอนุญาตให้บันทึกนะครับ อนุญาตให้บันทึกได้นะครับแต่ว่าให้นั่งหมดเลยนะครับผมถ่ายภาพได้นะครับ
นั่งลงนะครับนั่งลงถ่ายนะครับ
นั่งลงนะคะนั่งลงนะคะนั่งลงค่ะอย่าค่อยตามพระอาจารย์ วัดนาควิชัย
นาควิชัยอยู่ริมคลองครับ
ลงเลยนะครับยกอธิษฐานรอเลยครับผม ยกอธิษฐานรอเลยนะครับหลวงตาเดินไวนะครับ ตอนถวายนะครับชื่อตัวตรงไม่ต้องก้มหัวนะครับผม กอดห่วง
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้น
ถ้าผมกอดออกก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับกระเป๋า
กระเป๋าตังค์ออกก่อนนะครับกระเป๋าตังค์
เอาตังค์เอาไปด้านหลังครับขอบคุณครับ
ไม่รู้ไม่ชี้
ยกอธิษฐานรอหลวงตาเดินไปนะครับอย่าไปทันนะครับ หลวงตาเดินไปนะครับผม ครับ ถวายนะครับผมต้องวางผมต้องอกนะครับผม ไม่ต้องก้มหน้านะครับผม
ไปไหว้พระที่บ้าน
ดอกไม้จับไว้ดีนะครับระวังร่วงนะครับระวังดอกไม้ร่วง
ของที่จะถวาย
เกลือแร่เกลือแร่เกลือแร่ปู เอาเปิดน้ำเปล่าขวดหนึ่งอ๋อมีเอาสปอนเซอร์อีกขวดหนึ่ง
รอพยาบาลกันละ49อ๋อ
ถึงแล้วนี่ ถึงแล้ว สบายหลวงตาเลย
ครับเมื่อปู่บอกเมื่อกี้ให้ไปเอามา ครับ
ลองดู บอกถึงแล้ว
นั่งลงด้วยนะครับด้านหลังนั่งลงด้วย
ปู่ครับ ปู่ครับ ปู่ครับน้ำเกลือแร่มาแล้วครับ
ไม่ใช่เดินเข้าเลยหรือว่าจะฉัน
เดี๋ยวต้องดูก่อน
เอาไว้ด้านหลังเลยนะครับ
การตรงนี้เสี่ยงกับการถ่ายรูปมาก
ชุลมุน
ถ่ายภาพได้ทุกท่านแต่ว่านั่งนะครับ
นั่งลงด้วยนะครับด้านหลังนั่งลงด้วยนะครับ
ปู่ครับ ปู่ครับน้ำเกลือแร่ครับ แต่คนเยอะ แต่ตรงนี้ก็ถึงแล้วครับปู่
ถึงแล้วครับอีกประมาณไม่ถึง100 เมตรครับ
แช่ไว้ก่อนนะครับ ไม่มีที่นั่ง เปิดเปิดเปิด เปิด
จะถ่ายรูปนั่งลงนะครับ
คนทอง
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุบุญนะฮะ ตอนนี้อยู่ใกล้เคียงโรงเรียนหอนาฬิกาแล้วนะครับโรงเรียนหอนาฬิกานะฮะ อยู่ใกล้กับทางเข้า โรงเรียนพดุงนารีแล้วนะครับอีกสักครู่นะฮะเราก็จะเลี้ยวเข้าโรงเรียนพดุงนารีแล้วนะครับ
ยกอธิษฐานรอครับยกอธิษฐานรอถ้ายกไม่ได้เอามือจับเอาขึ้นกันนะครับพี่เอาขึ้นแล้วจับด้วยครับครับผม ยกอธิษฐานรอเลยนะครับผม ยกอธิษฐานรอเลยนะครับ ที่หลังนั่งลงหน่อยนะครับผม
สาธุอนุโมทนาบุญนะครับฝากขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์นะฮะ
ขอนั่ง ไม่ได้ จ้าครับผม ของที่จะถวายยกนะครับ
กำลังใจให้กันนะครับยกครับยกรอถวายครับยกครับยกไหวยกเลย
อธิษฐานเลยครับหลังตรงนะครับตอนอธิษฐาน ตอนถวายหลังตรงไม่ต้องก้มหน้านะครับของที่หน้าอกนะครับผม
เปิดหน้าให้ด้วยนะครับ
เชิดหน้าขึ้นครับของที่จะถวาย นะครับหลังตรงนะครับไม่ต้องก้มหัวนะครับ
ก็บอกลาต้อง
ยกมืออธิษฐานเอาเด้อยกของใคร ไม่มีน้ำก็ยกมืออธิษฐานเอานะครับผม
ศรีสวัสดิ์ดำเนินแล้วนะครับ
ข้างหลังนั่งลง
เลี้ยวขวาก็ไปที่โรงเรียน
มือมาถ่ายจะเต้าก็ได้
พดุงนารีนะครับ สาธุสาธุครับผม ขอโทษขออภัยพี่น้องเนอะพูดผิดครับ
ยกของอธิษฐานน้ำจับด้วยเด้อผู้ใดจับน้ำนะเด้อน้ำโอ้ใบแต่จันโอ้ใบน้ำจับน้ำด้วยครับถวายน้ำด้วยโอ้ย
ดูนะหลวงตาจะเข้าถึงไหมท่านผู้ชม ดูนะครับ 4 ชั้น5 ชั้นนะครับตอนนี้ 5ชั้นนะครับ ได้5ชั้นแล้วครับตอนนี้